สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ammy Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มากับน้องนะคะ ชื่ออะไรคะ
น้องชันค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าต้อนรับวันฮาโลวีนตามคำขอที่ทุกคนขอมานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแต่งในลุคเพนนี่ไวท์นะคะ ส่วนน้องนะคะก็จะมาแต่งในลุคตัวตลกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมาแต่งหน้าในวันฮาโลวีนลุคแรกเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งเราเคยแต่งหน้าด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งก็จะขึ้นมาเป็นตรงนี้ซึ่งก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็คือแต่งเองหมดเลย วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้า ให้ตัวเองนะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้น้องด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลุคออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคเราจะมาหนีบหน้ามาขึ้น ก็อาจจะได้ยินเสียงแบบดนตรีข้างนอกนะคะ เพราะว่าแบบเขาแบบ บันเทิงกันข้างนอกนะคะ ก็จะมาหนีบหน้าหมาน้องขึ้นนิดนึงนะคะ
เอาพันกัน
ไม่น่ารักอ่ะ
อย่าหัวเราะ
เวียไม่ดึงผมน้องขึ้นก่อนนะ
เออ อย่าหัวเราะน้อง
เฮ้ยพี่เอาไฟตก
โอเคมันติดไม่แน่ ทุกคนอันดับแรกนะคะ จะมาลงกันที่รองพื้นอันฉันหยิบรองพื้นหน่อยรองพื้น ค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะ เราจะมาลงเป็นรองพื้นนะคะ นี่ของ Maybelline นะคะ จะลงเป็นเบอร์102นะคะ จะเป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดเลย ประมาณนี้นะคะนี่ลุกที่ไม่ได้ว้ายที่ไม่ได้ว้าย ไฟตกค่ะเพราะว่าแบบเราใช้เทปแปะนะมันหลุดง่ายมาก เราจะลงแค่แบบ นิดเดียวก็พอแล้วนะคะ คือแบบถ้าเป็นน้องเราจะไม่ลงให้แบบหนามากนะคะ เน้นที่แบบเน้นแป้งลงแป้งดีกว่า แต่ลุคน้องคือแบบเป็นลุคที่แบบหน้าขาวมากนะคะ เฮ้ยมันไม่ต่างอะไรไปจากเดิมเลย ก็ประมาณนี้นะอุ้ยไม่เนียนไม่เนียน อันนี้ก็จะมีเป็นเยลลี่นะคะ ซึ่งซื้อมาจากเซเว่นก็ให้น้องกิน
อันนี้ดีกว่า
ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงเป็นของตัวเองนะคะ ลงทุนกับวันฮาโลวีนไปเยอะมากๆนะคะ ทั้ง
ซื้ออายแชโดว์ใหม่รองพื้น แปรง ที่เขียนคิ้ว แป้งพับแบบหลายๆอย่างคือแบบซื้อใหม่มาเลยเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ได้มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
คือแบบในกล้องมันดูเนียนมาก ต่อไปนะคะก็จะลงเป็นแป้งพับซีซีตัวนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นแปรงนะคะ จะเป็นสีประมาณนี้
คือเราไม่ใช่คนที่แบบแต่งหน้าเก่งอะไรประมาณนั้นแค่แบบพอได้นะคะหรือเปล่า
อุ้ยลงข้ามขั้นตอนไปค่ะทุกคนค่ะเราลงข้ามขั้นตอนไปจริงๆเราต้องคอนซีลเลอร์ก่อน oh my god ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคอนซีลเลอร์ของเรานะคะมันสามารถลงเวลาไหนก็ได้นะคะ อุ้ยคอนซีลเลอร์อยู่ข้างนอกโอเคไม่เป็นไรไม่ลงก็ได้เฮ้ยเราลืมลงคอ oh my god ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ลงแป้งพับไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะลงเป็นคิ้วนะคะทุกคนเราซื้อมาจากร้านเสริมสวยนะคะเราแกะกล่องออกไปแล้วไม่รู้กล่องอยู่ไหนนะจะเป็นเบอร์04นะคะทุกคนจะประมาณนี้นะคะ คือเราต้องมาดูเพราะว่าตอนแรกเคยลองแต่งไปรอบนึงแล้วเราเขียนคิ้วคือแบบหนามากแม่ พยายามสุดๆแล้วนะคะในการเขียนคิ้วให้ตรงเพราะว่าเป็นคนเขียนคิ้วไม่เป็น เราจะลงเป็นมันเรียกว่าอะไรอะมันเรียกว่า อะไรสักอย่างทุกคนคือเราไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้อะ เอาแล้วแบบอะไรก้อนคิ้วมันคืออะไรก้อนที่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตัวตลกแล้วมันคือแบบมันคือตัวตลก อะ ไม่เท่ากันละโอเคนะคะมือใหม่ค่ะทุกคนเรื่องปกติหรือเปล่า โอเคลงมันไม่ได้ลงเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ นี่ค่ะทุกคนเราซื้อมาใหม่นะคะแล้วก็เล่นไปจนมันจะเลอะแล้วนะคะสีนี้นะคะ ลงคิ้วให้น้องก่อน โอเคไม่ต่างไปจากเดิมเลยงั้นเราไม่ลงแล้วกัน ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะลงตาให้น้องนะคะทุกคนตาจะเป็นแบบมันจะเป็นสีดำนะคะค่ะทุกคนเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ เฮ้ยอย่าหัวเราะ <laughs> ไอ้น่ารักกันทุกคน หัวเราะแล้วมันแต่งหน้าไม่ได้ เฮ้ยทำเอ๊ะ ฉันมันจะไม่เสร็จ เฮ้ย ขำหน้าน้อง ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็วาดตาน้องเสร็จแล้วนะเข้าไปใกล้กล้องคือมันอาจจะดูแบบเบี้ยวๆนะคะเพราะน้องหัวเราะแล้วก็มันก็เลยเบี้ยวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลงเป็นปากนะคะทุกคนเราก็จะลงเป็นลิปของ Maybelline อีกแล้วนะคะก็จะเป็นเบอร์917นะคะตัวนี้ คือกล้องหน้าไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือมันเละหมดแล้วนะคะเพราะว่ามันอากาศร้อนนะ tap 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 เอานะคะ คือปากของตัวนี้มันจะเป็นรูปหัวใจนะคะ เย้มันเหมือนนะหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวฉันไปดูก่อนว่าเขาใส่สีม่วงหรือเปล่า
ปากจู ไม่ใช่จูขนาดนั้น พอ ค่ะทุกคนสีที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นสีแบบเลือดหมูเลือดหมู แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดั้งนะคะ ด้วยสีนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะเกลี่ยๆนะคะ ใช้นิ้วในการ เกลี่ยๆนะคะเขาลงมาอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน
เอาหาย สีนี้ไม่หาย
ก็น้องชันกินช็อกโกแลตไปเดี๋ยวทาให้ใหม่ ต่อไปเราก็จะมาลงเป็นตัวเดิมนะคะ ตัวนี้เราจะมาลงเป็นขอบตาข้างในนะคะ ค่ะทุกคนต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงเป็น จมูกนะคะ เราก็จะใช้เป็นลิปของ Maybelline ตัวเดิมนะคะตัวนี้ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ในการแต่งลุคฮาโลวีนนะคะนี่ก็จะเป็นลุคแรกในปีนะคะ ก็ใครอยากให้คลิปหน้าเนี่ยเรามาแต่งลุคอะไร หรือว่าอยากให้เรามาทำคลิปอะไรในคลิปหน้าอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างเลยนะคะ ใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายบายด้วยฉัน ปิดกล้องหนึ่งสองสามปิ้ว